หนาวมาก เหม็นมาก
เหม็นเหม็น
อากาศสุดตอนนี้ผมบอกให้เลยว่ามันสุดยอดมาก คุ้มค่ากับชีวิต มีเงินทำอะไร มีเงินต้องใช้ครับ เดี๋ยวตายไป
ไม่ได้ใช้
เรามาเที่ยวกันคนไม่กี่ร้อยหารกันเต็มที่ก็
อืม
สามร้อย
อยู่สามร้อยบาท ค่าน้ำมัน นี่ไม่ต้องออก
ครับมาฟรี
มาฟรีแต่กูตอนกลับบ้านกูก็หายคืน อยากให้เพื่อนมากันครับที่นี่บรรยากาศ
อืมสุดยอดนี่ข้างหลังเป็น
ทะเลสาบ
ไม่เห็นแล้วมืด
ทะเลสาบ
มันมืดมืดมองไม่เห็นแล้วแต่ว่า
มีดาวด้วย ไหนว่าดาว
ผมให้ดูนี่ก่อนดีกว่า
เห็นดาวเลย
ผมให้ดูนี่ก่อนดีกว่าตอนนี้เดือดมากเลย
โอ้เห็นอยู่ชัดแจ๋วเลย
นี่ผมจะให้ดูว่า จิ้มจุ่ม
เขากินก็กินกันยังไงใช่ไหม
จิ้มจุ่มกินกันยังไง
อืม
เนื้อจิ้มจุ่มอย่าไปหั่นชิ้นเล็กครับ
อืม
ชิ้นใหญ่ๆครับผมนี่ครับ
อืม โอ้โห <laughs> โอ้เยี่ยมเลยขาวเลย
สุกพอประมาณครับผม
<laughs> อีกหน่อยเถอะ
โอ้ นิดนึง คือผมจะบอกว่า ทุกอย่างทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเมื่อยเราควรจะรีแลกซ์มันหน่อยเพื่อความสุข
อืม อืม
สุขใจ
อืม
สบายใจ
อืม
กายเราพร้อมทำงานต่อ นานๆทีมันต้องมาบ่อยหรอกนานๆที พี่น้องผมโยเน็ตโอม แอด แล้วก็น้ำ แค่นี้มันสุดยอดแล้วนะครับ เชื่อผมเถอะครับหาเวลาพักผ่อนบ้างอย่าทำแต่งานอย่างเดียว นะครับครับ นะครับพักใหญ่ตอนนี้ตอนนี้บนเรือ อ่ะชนแก้วหน่อย
เอ้ย หมดแล้วหนึ่งสองสาม